เอาแล้วนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming คนเดิมกันอีกแล้วนะครับผมกับเกมบลีชเทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับและช่วงนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าผมจะแทบไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเกมมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมของซุยฟงซัมเมอร์นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยกิจกรรมตัวนี้ก็เคยมาหนึ่งรอบนะครับ แล้วมันก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คือเป็นวันที่สี่ของกิจกรรมแล้วนะครับผมและผมเนี่ยไม่ได้ on มานานเลยนะครับ วันนี้พอได้ข่าวมาเนี่ยก็เลยคิดว่าจะเข้ามาสักหน่อยนะครับผมและวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการจัดเจ้าตัวซุยฟงซัมเมอร์กันด้วยนะครับผมกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับเหมือนกับรอบก่อนเลยก่อนอื่นเนี่ยผมขอทำการรับของรางวัลในส่วนของพวกรางวัลผจญภัยแล้วก็รางวัลต่างๆกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ผมแทบจะไม่ได้เข้านะครับช่วงนี้คนดูก็จะเห็นได้ว่าผมจะเล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับเพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้เกมพวกนี้ผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับมาจังหวะนี้ก็ขอทำการชิวๆเลยก็แล้วกันเนาะเราจะมาทำการรับรางวัลตรงยมทูตตรงนี้แล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอส่งรวดเร็วกันก่อนเลยก็แล้วกันมันก็จะไปหารางวัลนะครับและเราก็มาทำการรับรางวัลจากเพื่อนตรงนี้แล้วก็จะมีรางวัลจากการกดไลค์ตรงนี้ด้วยนะครับเราก็กดกดตัว top top ไปเถอะคนดูเพราะแต่ก่อนเนี่ยผมเคยติด top นะครับแต่ว่าตั้งแต่ที่เซิร์ฟรวมกันเนี่ยผมก็โหลไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อก็เลยไม่ได้ขึ้นนะครับส่วนตัวละครที่ไม่มีเนี่ยก็หลายตัวเลยนะครับและพลังก็ติดอยู่ที่เจ็ดล้านและไม่ได้ไปต่อเพราะไม่ได้เล่นนะครับผมมาจังหวะนี้ก็ขอสุ่มเลยก็แล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็สิบกล่องแรกของเราได้เวลาแล้วล่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอดูรางวัลตรงนี้นะครับก็รู้สึกว่าไม่ต่างจากคราวก่อนนะคนดูเราก็ประมาณนี้นะครับมาจังหวะนี้ได้เวลาเตรียมตัวแล้วนะครับหยกของเราอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผมก็คือไม่มีปัญหานะครับเรารวยหยกมาจังหวะนี้สิบกล่องแรกโอเคครับผมสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงครับผมได้มากี่เศษนะครับผมนี่ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับก็คือตีเป็นเก้านะครับผมเพราะหนึ่งอันเนี่ยมันจะมีสามนะครับได้สามมันก็เก้านะทุกคนแล้วก็ต่อเลยทุกคนรอบต่อไปก็จะมาประมาณนี้นะครับเฮ้ยรอบนี้ก็ดีอยู่นะดีกว่ารอบก่อนอีกนะคนดูมาจังหวะนี้รอบต่อไปก็จะประมาณนี้ทุกคนก็โอเคโอเคประมาณนี้ก็ดีเท่ากับรอบก่อนเลยนะครับเกมนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่าไม่ได้เกลืออะไรมากนะครับผมอย่างที่เราเห็นกันได้เลยโอเคครับผมรอบต่อไปก็คือจะได้มาประมาณนี้นะครับก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่ามันแบบดวงดีใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ก็เริ่มจะไม่ค่อยดวงดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับผมเนี่ยดูสิทำไมจู่ๆพอผมชมปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มจะเกลือขึ้นมาแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะใจเย็นใจเย็นรู้สึกว่ามันเริ่มจะเกลือเกลือยังไงไม่รู้ผมขอรับรางวัลจากด้านข้างกันก่อนแป๊บนึงนะทุกคนมันเริ่มจะแบบรู้สึกว่าใจ มืดๆยังไงไม่รู้ทุกคน เพราะทีแรกผมชมอยู่ว่ามันดีแบบทุกคนแล้วมันก็แบบออกของดีๆอยู่ แล้วพอผมเริ่มสุ่มๆไปไปมาๆมันเริ่มจะเกลือขึ้นยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนจังหวะนี้ผมมีเหรียญกิจกรรมอยู่ สิบหก อันนะครับ แล้วก็หยกของเราเนี่ยจาก ห้าหมื่น เนี่ยเหลืออยู่ สามหมื่น นะครับ ก่อนอื่นเราขอรีบเปิดพวกที่เป็นรางวัลเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆอย่างพวกเบนโตะอะไรกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะก็จะมีพวกรางวัลคุณภาพอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกแพ็คเลือกไอเทมเนี่ยเราจะขอเปิดให้หมดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้นี่คือรู้สึกว่าหยกของเราหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมันหายไปแบบนี้นี่คือรู้สึกอารมณ์ที่ผมอธิบายไม่ถูกเลยทุกคนแต่ก็จะได้ทำให้สวยฟงของเราโหดขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวที่จัดอยู่ในเมตาระดับโหดสุดของเกมปัจจุบันนะครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าเทนซับมันโดนแซงไปแล้วนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวนี้ในปัจจุบันเกมนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วนะครับผมคนดูเราก็เลยจะต้องจัดกันนะครับผมและตอนนี้ก็คือขอมาทำการรับรางวัลตรงนี้แล้วก็ซื้อแพ็ครายเดือนแล้วก็จะมีเอิมรางวัลฟรีประจำวันตรงนี้เดี๋ยวขอรับให้หมดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มต่อนะครับผมก่อนอื่นก็รับตรงนี้เสร็จข้างล่างก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสีแดงออกแล้วก็รับเข้าปั้นตรงนี้นะครับมันจะมีฟรีหนึ่งอันประจำวันแล้วก็จดหมายเยอะแยะเลยอะทุกคนดูสิเราก็รับให้หมดไปเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะคนดูแล้วก็จะมีรางวัลแชร์ด้วยเราก็รับให้หมดเลยครับผมและจังหวะนี้ก็คือจะมีเปิดตรงนี้อีกนะครับแล้วก็มีรางวัลตรงนี้ลืมดูเลยทุกคนเวลาขึ้นกิจกรรมใหม่จะมีรางวัลนะครับเราก็รับรับไปให้หมดเถอะทุกคนตอนนี้ผมเริ่มจะแบบโอ้โหมันเริ่มจะรู้สึกว่าของมันเยอะเกินไปนะครับและผมก็รับแทบไม่ทันเลยทุกคนเดี๋ยวขอรีบจัดการตรงนี้กันก่อนแป๊บหนึ่งนะคนดูก็จะมีตรงนี้พวกเศษอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีตรงนี้อีกทุกคนและบอกเลยว่าจริงๆมันยังมีเยอะกว่านี้อีกนะครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าเรากลับมาเล่นเนี่ยมันจะมีของอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็ถ้าเกิดว่าคนที่จะกลับมาเล่นเนี่ยผมจะแนะนำว่าเราก็เล่นได้อยู่นะครับในเซิร์ฟใหม่ๆนะทุกคนแต่ว่าตัวใหม่คือไม่มาแล้วนะครับเราก็จะมีแต่ตัวที่มีอยู่แล้วเท่าที่มีในเกมนี้นะครับคือมันจะไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมแล้วอะประมาณนี้นะครับมา ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสวยฟงของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับปั้นมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโหดในระดับหนึ่งเลยนะครับมาจังหวะนี้ขอต่อเลยก็แล้วกันเนาะเราก็สุ่มไปแล้วนะครับและสิ่งที่จะออกมาก็คือเอ่ม สวยฟงสามเศษอ่ะเหือนี่มันอะไรกันทุกคนทำไมมันออกมาแค่นี้วะเนี่ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เราไปรับอะไรมาตั้งเยอะมาอีกสิบกล่องจังหวะนี้แหละทุกคนดีละสวยฟงหกเศษแล้วก็เก้าเศษนะครับเราได้มาเก้าเศษนะทุกคนก็โอเคครับผมมาจังหวะนี้รอบต่อไปไปเลยทุกคนและรอบนี้เราได้ สวยฟงศูนย์เศษครับผมนี่มันอะไรกันทุกคนทำไมมันถึงได้เกลืออะไรเบอร์นี้วะเนี่ยทุกคนแป๊บหนึ่งนะรอบต่อไปอีกสิบกล่องจัดไปทุกคนแล้วก็รอบนี้เราได้สวยฟงสามหกเก้านะครับเราได้มาเก้าเศษนะครับทำไมมันรู้สึกว่ามันติดอยู่ที่เก้าเศษบ่อยมากเลยทุกคนคือมันไม่ค่อยได้มากกว่าเก้าเศษเลยนะครับทุกคนมาจังหวะนี้อีกสิบกล่องจัดไปทุกคนแล้วก็จะได้มากี่เศษหกเราเอ้ยไม่สิทุกคนได้มาแค่สามเศษเองอ่ะแป๊บนึงนะทำไมมันเกลืออะไรเบอร์นี้อันนี้มันคือเกลือเกินไปทุกคนเราจะต้องรู้สึกว่ามันเกมนี้มันอัตราเกลือจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก่อนผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เกลือขนาดนี้นะครับแต่ว่าผมก็เกลืออยู่ในระดับหนึ่งแหละทุกคนผมเป็นคนที่เล่นเกมไหนก็เกลือบ่อยนะครับไม่รู้ทำไมนะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมแล้วเกลือมากเลยทุกคนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันมาจังหวะนี้ก็แพ็คเลือกไอเทมนะครับเราก็เลือกไอเทมกันได้เลยแล้วก็สุ่มตรงนี้มันจะมีไม่ใช่สุ่มสิทุกคนเปิดกล่องนะครับเราก็รีบๆเปิดแบบชุยๆเลยทุกคนเพราะรางวัลมันก็ปกติงั้นๆอยู่แล้วนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือสวยฟงเรายังเหลืออีกตั้งหลายเศษนะครับวันนี้ก็คือคงต้องค่อยๆไปค่อยๆรับแล้วก็มาอัพนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่าตัวที่ผมอยากอัพมันเทนสามากกว่าไงทุกคนดูสิเทนสานี่คือพี่จัดเต็มมานะทุกคนเป็นยังไงล่ะดูสิแบบเทนสาซันเงสึของผมนี่คือโหดสุดในเซิร์ฟแหละผมว่านะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คืออยู่ที่นี่ไหนๆเรามากันในเกมนี้ตั้งนานแบบนานๆทีจะมาเราก็ขอลุย arena สักเกมก่อนจบคลิปเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมา โอเคครับผมจังหวะนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มต้นที่เนเลียนสนับสนุนกระโดดเอาเจ้าตีอะไรก็ไม่รู้มาตีหัวมันนะทุกคนผมไม่รู้ชื่อมันมาจังหวะนี้ก็ต่อด้วยมันชื่ออะไรวะไดกูเลนเฮียวรินมารู้นะครับเราก็ฟาดไปแล้วทีนึงนะครับจังหวะนี้เบียคุยะมาปล่อยพลังขึ้นเต่าเอ้ยไม่ใช่ทุกคนมันคือวิถีทำลายนะทุกคนมันไม่ใช่พลังขึ้นเต่านะจังหวะนี้ก็ต่อด้วยพี่มุงเงสึและหลังจากนั้นในที่สุดเทนซาซันเงสึของเราจะได้ออกโลงนะครับผมมาจังหวะนี้ตาเอาไม่นะอ๋อทุกคนคือสวยฟงถ้าเกิดว่าเราฆ่าศัตรูไปเยอะเนี่ยอันตีมันจะเด้งมานะครับเพราะฉะนั้นเทนสาไม่ได้เกิดเลยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็จบกันไปแล้วกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบอย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะเอาละไปละ